คือทาง ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเนี่ยเขาจะมีชุด ลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่เขาเรียกว่าชุด Smart Patrol เขาก็ได้ยินเสียง ลูกช้างอ่ะร้อง
ครับ
นะฮะมาเดินตามรอยเสียงมาก็มาพบว่า มีลูกช้างอยู่ในหลุม ตกอยู่ในหลุมแล้วก็ส่งเสียงร้องแล้วก็ตามเนื้อตัวเนี่ย
อ๋อ
ก็เต็มไปด้วยโคลนแล้วก็สภาพค่อนข้างที่จะทุลักทุเลแล้วก็อ่อนแรง
ครับ
นะฮะสภาพอ่อนแรงเห็นได้ชัด
อื ม
นะฮะวิธีการก็คือหนึ่งก็คือฝูงส่วนใหญ่ก็จะช่วยกันเอง
ครับ
นะฮะมาดูดน้ำจากบ่อเอาดินมาถมเอาก้อนหินมาถม ให้ลูกยืนแล้วก็ขึ้นมา
อืม
แต่บังเอิญหลุมนี้เองเนี่ยมันเป็นหลุมที่ค่อนข้างลึก
ครับ
ลึกมากแล้วก็เป็นหลุมที่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อยู่ในพื้นที่ลึกๆเลย
อืม
นะฮะโอกาสที่จะเอาแมคโครมาขุดเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะว่า เพราะว่าฝูงช้างเนี่ยถ้าเขาได้มาช่วยลูกที่พลัดหลงเนี่ย ถ้าเขาช่วยถึงระยะหนึ่งถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้า เข้าสู่ช่วงกลางคืนเนี่ย
ครับ
เขาจะทิ้งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทิ้งเนี่ยลูกช้างตัวนี้ก็จะกลายเป็นลูกช้างกำพร้าทันที
ครับ
ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งตามมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องแข่งกับเวลา
ครับ
เพราะว่าในขณะที่เขาไปช่วยลูกช้างเนี่ย ก็ยังได้ยินเสียงฝูงช้างเนี่ยหากินอยู่ใกล้
อ๋อ
ๆนะฮะหากินอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ลูกช้างตกบ่อ
ครับ
นะซึ่งวิธีการช่วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้ไหวพริบของเจ้าหน้าที่ร่วมกับอาสาสมัคร
ครับ
ในการติดตามในการเฝ้าระวังช้างนะฮะ
ครับ
โดยวิธีการเนี่ย เราก็เอากระสอบป่านก่อน
ครับ
เอากระสอบป่านเนี่ยผูก ผูกปมไว้ที่สองมุมก่อนแล้วก็โยนไปที่บ่อ
ครับ
โยนไปที่หลุม นะฮะแล้วก็เอาไม้เขี่ยให้กระสอบเนี่ยอยู่ใต้ท้องช้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็ดึงปลาย ดึงปลายของ
อืม
กระสอบป่านอีกสองมุมที่เหลือเนี่ยผูกไว้กับเชือก
ครับ
นะฮะพอผูกไว้ปุ๊บก็จะกลายเป็นเปลทันทีโดยที่เชือกเชือกกระสอบป่านเนี่ยจะอยู่ที่ท้องช้าง
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะพอกลายเป็นเปลทีนี้ก็ทุกคนก็มาช่วยกันยกลูกช้างเขาก็ดิ้นฮะ
ครับอ๋อคือเขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกับเขา
เขาก็ดิ้นแล้วเขาก็ ส่งเสียงร้องใช่เพราะเขาก็หวาดกลัวแล้วก็ตกใจ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้แล้วลูกใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
นั่นแหละสองอันนั่นแหละยกไป
ไม้ไว้คอยพอขึ้นมาแล้วคอยงัดเดี๋ยวไม่งั้นจะเอา
สองขางนั่นนะ และยายแก สองแล้วสองแล้ว
ให้เวลาดึงดึงทางเดียวเลย
ทีมงานช่วยเหลือลูกช้างป่าตกหลุม สำรวจดินนะครับ
มันต้องเอาขายาวอ่ะ
เป็นคู่กันยังไงไหมเนี่ย
ว่าเป็นสองอัน
ก็เป็นสุดเดิมดิ
เอาไปเลยไกลก็ได้ตัดเนื้อ ขายาวเลย
ยาวเหมือนเดิม
ขายาวเหมือนเดิม
แล้วพอหลังช่วยเสร็จแล้วครับลูกช้างนี่เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นนี้ลูกช้างมีอายุประมาณกี่เดือนนะครับ
น่าจะประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละฮะ
อ๋อเป็นเพิ่งคลอดได้เดือนกว่าๆใช่ไหมครับโดยประมาณเนาะ
ใช่ฮะ
พอช่วยเรียบร้อยแล้วแล้วน้องช้างนี่วิ่งเข้าฝูงเลยไหมครับ
ก็ยังครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่อ่อนเพลีย
ครับ
แล้วก็ตามตาเนี่ยก็มีตามตัวตามตาเนี่ยก็มีโคลนติดอยู่เต็มเลย
อ๋อ
เจ้าที่ก็ต้องเอาน้ำที่เป็นเสบียงของเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ครับ
เอาน้ำสะอาดไปล้างตา
ครับ
ล้างตาแล้วก็ป้อนน้ำ
อืม
นะฮะพอป้อนน้ำแล้วในระหว่างนั้นเองเนี่ยลูกช้างเขาก็ส่งเสียงร้อง
ครับ
นะพอส่งเสียงร้องฝูงเขาก็ได้ยินเสียงร้อง
ครับ
นะฮะก็เลยส่งเสียงร้องตอบกัน
อืม
มันก็เลยทำให้เจ้าที่หรือชาวบ้านทุกคนเนี่ยดีใจว่าโอกาสที่เราจะนำคืนสู่ฝูงเนี่ยมันก็ยังพอมีโอกาสหลังจากที่เอาขึ้นมาได้
ไปเลยไปไป
เก็บ ไปเดินไปลูกไป ไปหน่อยไปไปอีกหน่อยลูกไปอีกหน่อยลูกเอาไปอีกหน่อยลูกไป ไปไปเดินไปลูกไป